สวัสดีค่ะ ถ้าสมาชิกคนไหนที่เข้ามาในกลุ่มแล้ว ถ้าเห็นลิงก์ข่าวแบบนี้กดเข้าเลยค่ะ ดูเส้นสีเขียวที่รูปมือชี้นะคะ ถ้าหายไปแล้วให้เลื่อนขึ้นค่ะ รอสักครู่ค่ะ เลื่อนขึ้นมาค่ะ ให้ดูด้านบนนะคะ ให้มีตัวหนังสือก่อนแคปค่ะ ถ้ามีตัวหนังสือแบบนี้ก็คือผ่านนะคะ แคปค่ะ กดย้อนกลับ เวลาส่งงานนะคะ สักครู่ค่ะ หานิดนึง ลายนี้เลยค่ะ ส่งงาน ส่งแบบนี้ค่ะ ที่แคปเมื่อกี้ นี่คือตัวอย่างนะคะ แค่นี้ค่ะ คือเสร็จการส่งงาน ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามจะได้เวลาแอนจะแจก True Wallet นะคะ มีกลุ่มให้เข้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ